สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับบ่แม่นหมากเล็บแมวยักษ์ <laughs> เนาะหมากมังคุดสิกินให้เบิ่ง ว้า บ่ได้กินล่อหนา มันมีประโยชน์อยู่นะ อันนี้คือหมากมังคุดนะ หนานี่หนามังคุดนะครับ ปัดที่นี่ไปเบิ่งฟังสรรพคุณมันนิดนึงเด้อพี่น้อง รักษาสิว นะ สิวอักเสบ สิวน้ำหนงน้ำหนาเฮานี่ฮะ นี่มังคุด เบิ่ง อีสานบ่เจ้าสิเฮ็ดให้เบิ่ง อืมอันนี้ ออกหวานออกส้มเด้อนวลมัน แต่เปลือกมันนี่สิออกฝาด เป็นมีสรรพคุณสมานแผล ป้องกันบัดแบคทีเรียเฮ็ดให้เป็นสิวนะพี่น้องเนาะอันนี้พูดถึงเปลือกมันเด้อ นี่สรรพคุณดีเยี่ยม กินอยู่ซุมื้อรู้กันบ่พวกเจ้า สูตรนี่สิดีต่อคนที่เป็นสิวแล้วก็เป็นสิวอักเสบนะพี่น้องนะ นี่เบิ่งดีๆเด้อสูตรนี้ผู้ใดรักนวลรักผิวรักหน้าเจ้าของ นี่อุปกรณ์เฮาพร้อมแล้วเนาะพี่น้องบัดที่นี่เบิ่งขั้นตอนวิธีการทำเด้อพี่น้องเด้อเฮาก็สิเอาเปลือกมังคุดนี่เฮากินนวลมันแล้วแล้วเนาะ <laughs> เฮาแซ่บไปแล้วบัดที่นี่เฮาก็สิเหลือแต่เปลือกมันเฮาก็เอาเปลือกมันนี่แหละมาใส่โคกเลย นี่ ใส่เท่าใดก็ได้เด้อผู้ใดอยากเฮ็ดหลายก็เฮ็ดได้หลายผู้ใดเฮ็ดหน่อยก็ได้หน่อย <laughs> บัดที่นี่เฮาก็ตำ ตำซื่อๆนี่พี่น้องนะเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับสิตำแล้วก็สิเป็นลักษณะนี่เนาะนี่คือที่เฮาตำแล้วนะ เดี๋ยวสิตักให้เบิ่ง นี่ นี่ ตักใส่ถ้วย บ่ต้องใส่หลายถ้าสิทาเที่ยนึงอ่ะพี่น้องแต่ละเทื่อบัดที่นี่ก็ น้ำร้อนบ่บ่แม่นน้ำร้อนนะพี่น้องน้ำอุ่นนะครับน้ำอุ่นลงจากน้อยพอให้มันเป็น เปียกแอะแจ๊ะ ให้มันเหนียวเหนียวหนืดๆนะ นะครับ มันก็สิออกมาเป็นจังซี่เลยพี่พี่น้องนะครับ อันสูตรนี่ผู้ใดหน้าเป็นผุเป็นตุ่มเป็นไอ้ห้อยเป็นหูเป็นโกน <laughs> เนี่ยเฮ็ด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 ให้หน้าเนื้อหน้าเนียน หน้าเนียนเด้อพี่น้องแล้วก็ป้องกันการอักเสบของใบหน้าที่เกิดจากสิวเนาะพี่น้องเนาะ เฮาอันจังซี่แหละเฮาเอาไปทาหน้าพี่น้องได้แล้ว สูตรรักษาหน้าเนียนสูตรรักษา สิวอักเสบนะ อันนี้ต้องตำให้ละเอียดเด้อพี่น้อง เปลือกมังคุดนี่ต้องละเอียดนะครับ หรือสิปั้นก็ได้นะ เปลือกมังคุดตำละเอียดนี่ ไปทาไปแตะไปพอกนะ ควรสิเฮ็ดก่อนก่อนอาบน้ำนะพี่น้องยามมื้อแลงก่อนอาบน้ำนะแล้วก็พอกไว้จาก ห้านาทีเฮาก็ไปล้างออกนะครับ อันนี้หน้าเนียนหน้าบ่เป็นหลุมบ่เป็นบ่อแล้วก็พวกสิวที่อักเสบอยู่นี่ก็สิ หายแห้งเลยแหละนะ แต่ว่าต้องใช้เวลาจักหน่อยเด้อพี่น้อง เพราะว่าอันนี้มันก็บ่แม่นต้องเฮ็ดแบบปุ๊บได้ทันใจปั๊บบ่แม่นนะครับ ใบหน้าเฮานะครับ ต้องใจเย็นๆนะ บางคนสิถามว่าเฮ็ดแล้วหน้าสิบ่พังบ่วะหืม ภาษาเปลือกมังคุดซื่อๆทาโลดตัวนี้นี่ เฮาก็ทาจังซี่ พอกนี่ วะ ปั่น <laughs> รอขึ้นบ่ล่ะพี่น้อง <laughs> นี่พูดพูดนี่ <laughs> เย็นรู้สึกเย็นดี ออกเย็นออกมันผสมน้ำอุ่นแน่ก็สิอุ่นๆนะพี่น้องนะ ออกอุ่นแน่ เนี่ย ถ้าผู้ใดเป็นสิวอักเสบนะพี่น้องเอาแตะแตะไว้เลย แตะปล่อยมันไว้จังซั่นแหละนะจะเป็นคืนน่ะก่อนนอนน่ะแตะไว้เลย ตื่นขึ้นมาก็แห้งเลย สิวหัวสร้างหรือสิวอักเสบนะ อาทิตย์แรกควรเฮ็ดทุกมื้อนะพี่น้อง อาทิตย์ที่สองที่สามนี่สิค่อยลดมาเหลือจากสองสามเทื่อต่ออาทิตย์นะครับ สูตรนี้นะครับ ดีนะครับ มังคุดอยู่ใกล้ เจ้ากินซุมื้อ <laughs> เจ้าก็เอามาเฮ็ดลองเบิ่งบ่ต้องไปซื้อดอก พวกครีมพวกเคิร์มอหย่างนั้น <laughs> เปลืองตัง หน้าสวยหน้าเนียนหน้าไร้สิวเนาะพี่น้องเนาะบ่มีสิวเลยแหละ ลองเบิ่งนู่นเนียน อืม บ่ต้องไปเสียตังค์เลย ง่ายๆ ดีกว่าอีกต่างหากบ่มีผลข้างเคียงจ้อย ขอบคุณที่ให้กำลังใจด้วยการกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ